สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การบวกจำนวนนับ 2 จำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 9 นะคะ วันนี้มันเรื่องของการสลับที่ของการบวกจำนวนนับ 2 จำนวนนะคะ นักเรียนดูนะคะ ตัวอย่างให้มาสุนัข 1 ตัว แมว 3 ตัวนะคะ เวลาเรานับรวมกันนะคะ เราก็อาจจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ว่า1บวก3 1บวก3ก็ได้เท่ากับ 4 ค่ะ ใช่ไหมคะ เอา 1 ไว้ในใจชูขึ้นมา 3 นิ้ว นับต่อจาก 1 1 แล้วก็ 2 3 4 ก็ได้ 4 หรือเราจะสลับกันค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนักเรียนจะอยู่ที่หลังนะคะ ก็เปลี่ยนเป็นแมว 3 ตัวบวกกับสุนัข 1 ตัวนะคะ ก็เปลี่ยนเป็น3บวก1เท่ากับ ก็เอา 3 ไว้ในใจชูขึ้นมา 1 นิ้ว นับต่อจาก 3 3 แล้วก็ 4 นักเรียนสังเกตนะคะ มันจะเป็น 4 เหมือนกันเลย มันจะเป็น 4 เหมือนกัน ทั้งที่มันนำสลับกันเอา1บวก3หรือ3บวก1ก็จะได้ 4 เท่ากัน ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะ1บวก3หรือ3บวก1ก็จะเท่ากันนะคะ เขาก็จะเขียนเป็น ประโยคแบบคณิตศาสตร์ว่า1บวก3เท่ากับ3บวก1ค่ะ1บวก3เท่ากับ3บวก1นะคะ เป็นการสลับที่กันนะคะ แต่ผลบวกเป็นไงคะ การสลับที่กันไม่ทำให้ผลบวกเปลี่ยนไปนะคะ มาดูตัวอย่างที่ 2 ค่ะ มะม่วง 4 ผลกับแอปเปิล2 ผลนะคะ ครั้งแรกเราเอามะม่วงขึ้นต้นแล้วก็บวกด้วยจำนวนของแอปเปิลก็จะเป็น4บวก2เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมคะ4บวก2ก็ได้เท่ากับเอา4ไว้ในใจชูขึ้นมา 2 นิ้ว 4 แล้วก็ 5 6 นะคะ 4 แล้วก็ 5 6 นะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งอ้าวสลับกันค่ะ เอาแอปเปิลขึ้นก่อน เอามะม่วงเป็นตัวบวกนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็น2บวก4ก็เหมือนกันค่ะ เอา 2 ไว้ในใจชูขึ้นมา 4 นิ้ว 2 แล้วนับต่อจาก 2 ค่ะ 2 แล้วก็ 3 4 5 6 ก็ได้เท่ากับ 6 นะคะ ผลบวกเท่ากัน ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น4บวก2หรือ2บวก4มันเท่ากัน ก็จะเขียนได้ว่า4บวก2เท่ากับ2บวก4เห็นไหมคะ การสลับกันของตำแหน่งตัวบวกกับตัวตั้ง ไม่มีผลกับผลบวกนะคะ ผลบวกเท่ากัน4บวก2ก็เท่ากับ2บวก4มาดูตัวอย่าง เขาให้งานมาตัวอย่างอันแรกเนี่ยข้างบนเนี่ยมีกลุ่มรถอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกนะคะ ก็มีเส้นปะเล็กๆ ก็จะเป็น 1 กับ 2 ใช่ไหมก็เขียนว่า1บวก2เท่ากับ2บวก1นะคะ มันเท่ากันอ่ะเพราะมัน3คันเหมือนกันทั้งสองฝั่ง อันนี้ก็เหมือนกันค่ะตัวอย่างอ่ะดูเรือใบ2ลำบวกกับเรือใบ3ลำก็เป็น2บวก3ก็จะต้องเท่ากับ เขียนสลับกันค่ะ สลับตำแหน่งกันก็กลายเป็น3บวก2นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้2บวก3เท่ากับ3บวก2 2บวก3เท่ากับ3บวก2อันนี้เหมือนกันเครื่องบินนะคะกลุ่มแรกมี5กับเท่าไหร่คะ5บวก1ย้ายฝั่งค่ะเขียนเครื่องหมายเท่ากับก็เป็น1บวก5นะคะเนี่ยก็จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะ ด้านบนนะคะก็ทำเหมือนกันนะคะทำเหมือน ก็ให้ตัวอย่างมา มาดูข้อ1กันเลยค่ะ2บวก5ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเอา2ไว้ในใจชูขึ้นมา5นิ้วนับต่อจาก2 2แล้วก็3 4 5 6 7นะคะ5บวก2ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่คะเหมือนกันค่ะเอา5ไว้ในใจชูขึ้นมา2นิ้ว5แล้วก็6 7นะคะนักเรียนสังเกตคำตอบมันจะเป็นยังไง เท่ากันนะคะคำตอบเท่ากันเวลามาเขียนตรงนี้นะคะเขียนคำว่าดังนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็น2บวก5เท่ากับ5บวก2นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เหมือนกันค่ะข้อ3 3บวก6เท่ากับเท่าไหร่คะเอา3ไว้ในใจชูขึ้นมา6นิ้ว3แล้วก็4 5 6 7 8 9นะคะ9ทั้งสองฝั่งเลยค่ะครูจะบอกให้มันจะเท่ากันเราก็เขียน3บวก6เท่ากับ6บวก3นะคะ นักเรียนลองทำเองข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6นะคะ ส่วนอันนี้ก็ลองย้ายข้างค่ะ ง่ายมากแค่ย้ายข้างนะเนี่ย4 1บวก7ก็กลายเป็น7บวก1 4บวก3ก็กลายเป็น3บวก4นะคะ ลองทำดูนะคะไม่ยากสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะขอโทษด้วยนะคะคลิปมันมีปัญหานะคลิปแรกครูรีบทำเลย ขอบคุณมากค่ะ